มาจ้ะ มาพี่น้องค่ะ เบิ่ง ปื๊ด แซลมอนหล่าไหมคะ ตอนใหญ่มาก ฉ่ำ หอมนัวแฮงค่ะพี่น้องค่ะ มาเด้อค่ะเด้อ ผักเครื่องเคียงก็มีผักบุ้งแก้วนะคะ บรอกโคลีลวก แล้วก็ต้นทานตะวันอ่อนค่ะพี่น้องค่ะ สวัสดีจ้า สวัสดีแม่ๆ ป้าๆ พี่ๆ น้องๆ นะคะ มาเด้อจ้าแม่ๆ จ้า มาแซ่บนำหล่าเด้อ โอ้ ตอนใหญ่ไว้ก่อน เข้าปากหล่าลมบ่ล่ะฮึ มันบ่ยากเกินความสามารถนะแม่เนาะ เขามันก็กัดเอา ข้าวปุ้นม้วนใส่แซลมอนแบบนี้จ้ะ น้ำตำข้าวเส้นแห้ง เผ็ดเปรี้ยวหวาน แล้วก็นัว รสประจำหล่าเลยจ้ะ เผ็ดเปรี้ยวหวาน เผ็ดหวานเปรี้ยว ช่วงนี้บางท่านก็อาจจะเดินทางนะคะ เพราะว่าเพิ่นว่าเพิ่นมีลาพักร้อนลากิจนะคะ ลายาวเลยจ้ะ ก็เดินทางปลอดภัยนะคะพี่น้องค่ะ ง่วงก็จอดรถพักนะคะ บรอกโคลีลวกมันก็สิเป็นแบบมันๆ กินดิบอร่อยค่ะ แต่ว่ามื้อนี้ล่ะกินแบบลวกนะคะ กินดิบมันก็สิแบบมีรสชาติของบรอกโคลีแรงหน่อย เฮ็ดตอนนี้ก็เป็นตากินอยู่ค่ะ แล้วก็เป็นตาย้านพร้อม <laughs> แม่ๆ บอกว่า กินคำใหญ่เด้อลูกเด้อ แต่ว่าถ้ามันใหญ่เกินไปก็ลดปริมาณลง อร่อย หนูใส่เส้นมาหน่อยๆ หนึ่งนี่ค่ะนี่ แต่ว่าพอเขาลวกแล้วมันเซ็ตตัวไหมคะ อ๋อ มันจะฟูอ่องฟ่องเลยค่ะ จังซี่เนาะค่ะเนาะ บ่แม่นอิ่มข้าวปุ้นกับแซลมอนดอกค่ะ อิ่มผัก กินผักหลายๆ มันสิได้เอาไปย่อยตัดกันค่ะพี่น้อง หลายโพดแม่จ๋า เผ็ดแท้ ตะกี้หนูกินบ่แซ่บเลยนี่ กินบ่เป็นเลยนี่ อันเนี้ย ต้นอ่อนทานตะวันเนี่ย ขนคิงลุก พองเผ็ดพองอิ่ม พี่น้องคะ จัดนำกันเด้อค่ะเด้อ เหลือตอนใหญ่หนึ่ง แน่นท้องเอียดค่ะ หล้าขออนุญาตกินเท่าที่หล้ากินไหวนะคะพี่น้องค่ะ มันจั่งค่อยบ่มีผลกระทบตอนหลังกินนะคะพี่น้องค่ะ เอ้า พบกันคลิปหน้านะคะแม่ๆ ค่ะ พบกันคลิปหน้านะคะ คลิปนี้ไปแล้ว สวัสดีจ้า